บ้างว่าจะมีนะครับจะ
ติดรู
ฉันหนาว
ต้องร้องเพลงด้วยรู้ยัง
โอเคพี่แก้วลองใช่ไหม
จำได้ยัง
คือ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็
เข้มข้นขึ้นเรื่อย
ฝนจะตกหรือลมจะแรงเท่าไหร่คะ
มี2 EP ครับผมเราได้เห็นเรื่องราวที่เกิดถึงการที่เราไปสวิตเซอร์แลนด์กัน
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็จะกลับมาไทยแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับทำไมถึงกลับมาไทยครับ
เพราะว่าฟองสบู่แตก
นี่เป็นการเศรษฐกิจครับก็เลยทำให้ตระกูลสถานเทพต้องเรียกตัวทุกคนกลับบ้าน
พ่อแม่ก็ฝั่งนี้ก็ต้องเรียกตัวกลับบ้านเหมือนกันใช่ค่ะ
แล้วก็เอาปมกลับมาด้วยเยอะแยะมากมาย
ผูกไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ
แต่ว่ากำลัง
มาก
ครับผมเข้มข้นมาก
แค่เปิดมาก็เข้มแล้วตอนนี้ข้นเลยค่ะ
ตอนนี้เข้มมากครับรณภูมิกินผักเข้มมาก
ใช่พี่ภูมิมาเมื่อไหร่
คือหลายๆคนบอกว่าผ่านไป2 EP รณภูมิหายไปไหนอยู่นะครับ เปิดมาหน้าปกก็เจอภูมิแล้วนะครับแต่ในเรื่องอาจจะไม่เจอแต่อดใจรอนิดนึงเพราะอาทิตย์นี้ภูมิมาแน่นอนครับมาแน่นอนนะครับ
ตัวละครใหม่ป่ะครับ
เป็นตัวละครใหม่ครับ แจกกล่องเลยเขาบอกว่าเดี๋ยว EP นี้จะแนะนำตัวละครใหม่หลายตัวนะครับผมหนึ่งนั้นคือรณภูมิ
แต่กล่องเปิดไปแล้วนะแล้วปิดอีกรอบแล้วเปิดใหม่
ใช่
โอเคค่ะ
จะไม่งงกันใช่ไหม
ไม่งงครับไม่งงครับ
เราคุยตอนนี้น่าจะงงแล้ว
แต่ว่าแค่2 EP ก็คือติดเทรนด์
ติดเทรนด์มากๆก็ต้องขอบคุณด้อมฟ้าทุกคนด้วยนะที่ช่วยพาเราขึ้นเทรนด์ทั้งเทรนด์โลกเลยแล้วก็เทรนด์ในไทยด้วยครับผมรู้สึกดีใจมากๆครับ
เรียกว่าเป็น2 EP ที่พอจบออกไปแล้วคือกระแสเกินคาดมากๆค่ะ เราก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับ แฟนๆที่ชื่นชอบ แล้วก็แบบไม่หลับไม่นอน ไม่รู้นิ้วล็อกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเราหลับไปแล้วแฟนๆยังคอยปั่นเทรนด์ให้ก็ต้องขอบคุณด้อมฟ้าทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกบ้านเลยค่ะ ที่ทำให้พรชีวันแบบมีกระแสขึ้นมามากมายขนาดนี้ค่ะ
ก็ภูมิใจแทน
กันตลอดนะแต่ว่าเขา
ตลอด
โอ้ยอ่านตลอด
ครับผม
จริงๆเวลาเราหลังจบละครนะครับ เราจะมี space กัน space กันเองเราจะมาอ่านตัว X กันด้วยว่าใครโพสต์ถึงเราว่าอะไรกันแล้วก็มาคำถามมาพูดคุยกันกับทั้งทางทีมผู้จัดเองผู้จัดเอง
ครับ
นะครับผมก็นักแสดงทุกท่านใช่ครับที่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่เวลาฟัง space ก็เข้ามาร่วมสนุกกับพวกเรา
ใช่
นะครับผมซึ่งพิธีกรอาจจะชอบเล่นเอฟเฟกต์หน่อยขอโทษด้วย
เป็นดีเจ
เป็น
แต่พี่ยอนเก่งมากนะเรียกว่าดำเนินรายการดีค่ะ
ขอบคุณครับได้นางเอกดีก็เลยดำเนินรายการ
ทุกคนน่ารักหมดเลย
แล้วก็จะมีความวุ่นวายหน่อยนะครับ
ไม่หน่อย
ไม่หน่อยพี่ว่าไม่หน่อย
นอกจากจะชวนทุกคนที่ดู EP ต่อๆไปของพรชีวันเราแล้ว เวลา space ก็อยากให้ฝากทุกคน มาร่วมพูดคุยกันครับเดี๋ยวเราจะส่งผู้โชคดีเนี่ยขึ้นมาพูดคุยกับเรากันดูละครจบแล้วมาส่งต่อกันไปพรชีวัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรารับทั้ง feedback ที่ดีแล้วก็ feedback ที่เราต้องแก้ไขก็คือรับทั้งคำติชมก็คือทั้งติทั้งชมเลยค่ะ เพื่อเอากลับมาฟังว่าแบบเราจะเอาไปแก้ไขหรือว่าพัฒนาต่อยังไง
ครับผม
แตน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 
นี่
ใช่ไหมครับพี่ก้าวใช่ไหมครับพี่ก้าว
เปล่าฮะไม่มีอะไรครับ
นอกจากนี้เห็นว่ามีการสอนร้องเพลงก็เพลงหรือว่าติดเรื่อง
ใช่ใช่ใช่จริงๆ challenge ของเราแบบว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปทุก ทุก EP
อ่า
ฮะ
เวลาร้องเพลงเป็นยังไงคะการร้องเพลง
ล่าสุดร้องเพลงละครนะพี่ก้าวชอบมากร้องเพลงละคร
เขาถามพีพีร้องเพลงรู้สึกยังไงบ้าง
เขินมากเขินเพราะว่า
ถามนี่ดีกว่า
อย่างเร็วมากอ่ะ
คุณแดนนี่เขาตั้งใจมากในการร้องเพลง
วันนั้นใช้เวลาซ้อมแบบน้อยมาก แต่ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับ
ครับผม
ติดสำเนียงตลอดเลยนะคะ
ทำเต็มที่
คุณแรปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแรปโอ้แล้วผมก็แรปเป็นไซมอนแล้วก็พูดแรปแบบไม่ขาดด้วยนะครับ
อ๋อ คุณแรปปักละครได้ไหมครับ
โอ้โห ตอนนี้เลยเหรอครับจะดีเหรอครับผมว่านักข่าวจะกลับหมดนะครับ
นะครับ
แล้วนอกจากนี้จะมีแบบความพิเศษอะไรบ้างนอกจากร้องเพลงแล้ว
มีครับ
เรามี challenge ต่อไป
ใช่ไหมพี่ออฟ
challenge ต่อไป
ต่อไปค่ะ
challenge เรา
ก็คือเต้นปะ
เต้นใช่ไหมครับ
เต้น
เต้นปะ
ต้องเท่าไหร่ถึงจะออกมาเต้นถึงยังไง
ต้องเท่าไหร่ล่าสุด
เท่าไหร่
ล่าสุดบอกว่าพี่ๆเห็นพี่ๆเขาคุยกัน 900,000 900,000 K
เต้นอะไรนะ
ยายแรม
พอมีตัวอย่างนะครับพี่กัตยายแรมเป็นยังไง
เราเก็บไว้รอให้ถึง
หรือว่าถ้าแฟนๆอยากให้ทำอะไรก็ส่งเพิ่มเข้ามาได้ค่ะ เราจะได้แบบมาช่วยกันเลือกคัดสรรว่าอยากทำอะไร
แต่ล่าสุดที่สาวบางคนไปแล้ว
ตลอด
ไม่เขาบอกว่า
ให้ทำตลอด
บางโพเขาก็อยากให้เต้นเต็ม
แต่เราเต้นเบาๆให้ดูไปแล้วในไลฟ์
ซึ่งเขาก็ปฏิเสธไม่มีถึงพรชีวันรับหมดทุกอย่าง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ผู้อยากให้เต้นนะครับพระนางจะเป็นคนทำก็คือคุณเก้านพเก้ากับคุณพีพีคุณพีดี
ถูก
ใช่ครับ
แล้วคนอื่นนะคะคือกองเชียร์
กองเชียร์ครับจะช่วยร้องเพลงให้ครับ
เป็นผู้ฟังและผู้ดูที่ดีครับ
ครับ
บางครั้งเวลาดูเราก็
ครับเลย
เพราะว่าสนุกกับเพื่อน
อันนี้ก็
ก็เลยใจครับ
ขอบคุณมากครับที่รออยู่นาน
ใช่ครับ
รอคนทักอยู่นานมากวันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศเบื้องหลัง ด้านหลังของเรานี่ก็จะเป็นบรรยากาศ fansign ของเราก็หนังสือที่ผมถือนี่ก็เป็น photobook ครับ ที่เราไปถ่ายทำกันที่สวิสมาก็จะเป็นภาพเบื้องหลัง เอามาฝากแฟนๆทุกคนครับ
บอกเลยว่า
ไปพีพี ขายของด้วย
ก็เรียกว่าหนังสือเล่มนี้ก็คือจะรวมความรู้สึกแล้วก็บรรยากาศต่างๆ ที่เราไปถ่ายทำกันที่สวิตค่ะ ทุกคนจะได้เหมือนไปเที่ยวกับเรา แล้วก็ดื่มด่ำความรู้สึกไปด้วยกัน รู้ลำดับเหตุการณ์ รู้การเดินทาง รู้สถานที่เพราะว่าเราจะมีบรรยายด้วยไม่ได้มีแต่รูปอย่างเดียวใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าสวิตไม่ได้เป็นแค่ชื่อประเทศที่อยู่บนแผนที่โลก แต่ว่ามันคือความรู้สึกและมวลรวมของพรชีวันที่ได้รวมมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
สวิต
อะไรนะคะ
เยอะครับเยอะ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  เราจะเห็น
ขโมยกล้อง PR ครับ ขโมยกล้อง PR มาถ่ายเล่นกัน
รูปฟิล์มก็มี
ใช่ครับมี
แล้วรายได้จากที่เราขายหนังสือได้เราก็จะนำไปทำบุญทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
คือเรียกว่าเราจะได้ภาพสวยๆดูแบบว่ารสชาติอร่อยๆจากพรชีวาแล้วเรายังจะได้ทำบุญร่วมกันด้วยครับ
ใช่
เรียกว่าอิ่มทั้งความรู้สึกและอิ่มบุญด้วยนะครับ
อิ่มตาอิ่มใจ
อันนี้ถ่ายที่สวิตหรือถ่ายที่สวีทครับ
โอ้ยคิดได้ตอนนี้เลยปะคะเนี่ย
คุ้มแน่นอน
แน่นอนค่ะ
เซนน่ะคุ้มครับ
หมายถึงไปสวิต
แดนนี่ก็คุ้มครับพี่ออฟก็คุ้ม ส่วนเราคุ้มทางด้านการทำงาน
ใช่ในด้านทีมงาน
แค่งาน
นี่หนูสั่งแยก
ไม่ผมเป็นทีมงานไงพี่ก้าว
อ๋อ
คือถ้าผมไม่ไปเนี่ยจะไม่มีใครแบบว่าไปซื้อน้ำให้ถือใบโพถือไม้ให้ไงพี่ก้าวใช่ไหมพี่ก้าว
ฮะ
คุณเล่นเลยมั้ย
เบาๆ
นิดนึงนิดนึงพอนะนิดนึงพอนะ
เบาๆเบาๆ
นิดนึง
หมดละ
เฮ้ยบาง
เลือกดีๆเลือกดี
ผมขอเลือกนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางรูปเนี่ยมันเป็นซีนสำคัญมากๆ มียันซีนจบเลย
คุณดูก่อน ได้ดีได้
อันนี้ได้ปะ
ได้หนึ่งแสนด้าน
นี่อ่ะ
สวยมาก
สวยมากขอบคุณครับ
บอกว่ารูปเป็นอะไรสวยมาก
นี่ฮะ ก็จะเป็นรูปตัวอย่างของเราครับ
ใช่ค่ะ เห็นวิวทุกอย่างพาโนรามามากเลยค่ะ
อันนี้คือ
หนึ่ง
ไม่หรอกจริง ๆ มันเป็นการ snap แบบว่าในซีนอะไรแบบนี้มาฝากด้วยอะไรอย่างนี้ครับก็บางรูปเราก็จะได้เห็นกันวันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยครับ จริง ๆ มันเป็นเราเอามาเพื่อเราอยากให้ได้เจอพี่ๆด้อมฟ้าของพวกเรา เพราะว่าเราตั้งแต่เริ่มถ่ายทำละครมาหรือว่าตั้งแต่เปิดกองหรือว่า EP เอละคร on ไปแล้ว2 EP เราก็ยังไม่เคยได้เจอกับแฟนคลับของเราเลยวันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยอยากจะจัดงานนี้ขึ้นมา
วันนี้เป็นวันที่ครบที่สุดครับที่นักแสดงทุกท่านผู้จัดเองผู้จัดเองนะครับผมแล้วก็แฟนคลับด้อมฟ้าของเราจะได้มาเจอกันเต็มๆเรียกว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นของด้อมฟ้าเลย
ครับ
คือแฟนๆด้อมฟ้าจะได้เห็นตัวละคร ออกมาใช้อยู่เขาเรียกว่าอะไรอะได้เห็นตัวละครที่อยู่ในพรชีวัน
ตัวจริง
กระโดดออกมาจากละครค่ะในชีวิตจริง
ไหนกระโดดให้ดูหน่อยเร็ว
หนึ่งสองสาม
นะครับ
เอาไหนลองกระโดดดูดิพี่
เก่งมากนักผลิตกูดบอยเก่งมาก
เอาสุดท้ายฝาก กับพรชีวัน
ฝากเลยครับ พี่ไม่พร้อมฝาก
เพราะว่าวันนี้พี่ก้าวไม่ค่อยสบาย
โทษด้วย
แต่ว่าแบบอยากมาเจอแฟนๆใช่ค่ะก็อยากจะฝากพรชีวันไว้ด้วยนะคะ เชื่อว่าละครเรื่องนี้จะให้อะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่ความสนุกหรือว่าการแก้ปัญหาหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าทุกคนจะได้เห็นครบทุกรสชาติละกัน แล้วก็รสชาติของชีวิตด้วยก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าความหวานของเราแบบไม่ได้มีแค่ความหวานผมก็มีเปรี้ยวมีปะ
เรียกได้ว่าครบรสครับ
ครบรส
ครบรสเลยดีกว่าใครอยากดูรสไหนนะครับผมดูให้ครบทุกตอนจะได้ครบทุกรสของเราครับ
ใช่ค่ะ
ใครดูแล้วคิดเห็นยังไงก็ฝากในแฮชแท็กของเราได้เลยนะ พวกเราเนี่ย พวกเรานักแสดงและทีมงานทุกคนเนี่ยรับฟังข้อคิดเห็น รับฟังทุกคำติชม
ใช่ครับ
ของเรานั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมเฟซเราด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าคืนนี้นะคะ #พรชีวัน EP 3 ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ท้ายที่สุดนี้อย่าลืมติดตามคอนเสิร์ตของเรานะครับ
ได้ครับ
ทางช่อง3นะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูออนไลน์ผ่าน3 plus ได้นะครับผมรับรองว่าคุณจะไม่พลาดตอนไหนเลยนะครับใครพลาดในทีวีนะครับดูผ่านออนไลน์ก็ได้
ใช่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับพี่ๆรอนานไหมครับ
ถ่ายรูปครับ
รอกันนานนะฮะโทษทีติดรายการสดมาเมื่อกี้
วิ่งลงมา ได้ค่ะ
1 2 3